นำกันตั้งแต่น้อย เพิ่นเป็นใบ้ แต่ผมกับเพิ่นฮักกันแฮง <laughs> เออ ไอ้ เพิ่งเลิกงานบ่ เลิกงาน
ยัง
กินข้าวยัง กินข้าวยัง กินข้าวบ่
ครับ
ไป สิเลี้ยงเหล้าเพื่อน เออ กินเหล้า เออ เพิ่นเป็นใบ้ กะจักสิว่าจั่งใดเนาะ มันเป็นอีหยังที่ดีใจ บ่ได้เว้าเล่นเว้าหัวนะครับ ผมกับเพิ่นนี่เป็นหมู่กันมา เตะบอลมา เพิ่นเป็นอ้ายน้องกัน บักทูนหมู่ผมนะครับ อยู่บ้านกลางเนาะ บ้านหยัง เออ ไอ้นี่เนาะ เตะบอลเนาะ เออ
เก็บอย่างนี้
เออ ขอได้ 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 โอ้ เอา กินข้าวยัง กินข้าว ไป กินข้าว ไป ไป กินข้าวกัน อันนี้นี่ จวด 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 จวดเนาะ จวด จวดปะ จวดปะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพาไปจวดก่อน อ่ะครับ ก็ สีเป็นจังได สีซัว สีดี